สวัสดีนะครับ มาถึง อี พี ที่สี่ นะครับ เป็นการต่อเนื่องจาก อี พี ที่สาม นะครับ ยังอยู่ที่การรดน้ำต้นไม้นะครับ การควบคุมการรดน้ำต้นไม้นะครับ แต่ใน อี พี ที่สี่ นี้จะเป็นการนำระบบโซลาร์เซลล์เข้ามานะครับ เพื่อลดต้นทุนหรือทำให้ค่าไฟเป็นศูนย์นั่นเองนะครับนะก่อนอื่นนะครับ เราไปดูครับว่าเราต้องใช้อะไรบ้างนะครับ ไปดูวงจรกันก่อนนะครับ ทีนี้มาดูที่วงจรนะครับ วงจรสิ่งที่เราจะเพิ่มเข้าไปนะครับถ้าเราเห็นนะครับจะมีสองส่วนก็คือส่วนที่อยู่ทางด้านขวามือกับซ้ายมือนะครับทีนี้เรามาพูดถึงส่วนทางด้านซ้ายมือก่อนเป็นส่วนใหม่ที่เข้ามานะครับ เป็นต้นกำลังของเราเห็นไหมครับนี่จะมีอยู่สามส่วนนะครับสามตัวนะครับส่วนแรกเลยคือโซลาร์เซลล์นะครับไอ้สามตัวเนี้ยนะครับเป็นส่วนที่ผมออกแบบมาก็คือเป็นส่วนที่ใช้กับการรดน้ำที่ใช้พื้นที่ไม่ไม่มากนะครับ มีพื้นที่ไม่เยอะนะครับนะก็จะมีโซลาร์เซลล์อ่ายี่สิบ วัตต์อ่าสิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็ ตัวโซลาร์เซลล์ charger นะครับ control อ่าสิบสอง โวลต์ สิบ แอมป์นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ขนาด อ่าเจ็ดจุดสอง แอมแปร์ชั่วโมงนะครับอ่าเป็นแบบ deep cycle นะครับอ่าเป็นแบตเตอรี่ที่สำหรับใช้ชาร์จจากโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้เราต้องเลือกใช้ถูกต้องนะครับ ส่วนทางด้านหลักวิชาการผมก็ ไม่ขอพูดถึงนะครับ เพราะว่า ผู้สนใจทั่วผู้ผู้สนใจบางท่านอาจจะ ไม่ไม่ทราบเกี่ยวกับ ทฤษฎีของตรงนี้นะครับ จะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ หลักการทำงานก็คือนะครับ เอาคร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็โซลาร์เซลล์ก็จะรับพลังงานแสงอาทิตย์มานะครับ ส่งมาตัวควบคุมการชาร์จตัวนี้นะครับ ตัวควบคุมการชาร์จก็จะชาร์จเข้าแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ก็จะส่งไปยังอุปวงจรนะครับในการควบคุมนะครับ ส่วนวงจรในการควบคุมตัวนี้นะครับ ก็เป็นวงจรที่เหมือนกับคลิปที่แล้วเลยนะครับนะแต่จะมีบางส่วนที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็บางส่วนที่เปลี่ยนแปลงนะครับ ส่วนที่เพิ่มเข้ามาก็คือจะมีทางด้านของ node เอ็ม ซี ยู ก็คือเป็นบอร์ด Wi-Fi ของเราเนี่ยนะครับ จะมีบอร์ดข้างล่างเห็นไหมครับ เป็นบอร์ดขยายนะครับขยายยังไงก็คือเป็นบอร์ดที่มีแรงดัน ห้า โวลต์เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อจ่ายให้กับรีเลย์ ห้า โวลต์ของเราตัวนี้นะครับอย่างคลิปที่แล้วเนี่ยเราจะต้องหาแรงจ่ายเพิ่มเข้ามานะครับ แต่บอร์ดแต่คลิปนี้ไม่ต้องเลยนะครับ มี ห้า โวลต์เพิ่มเข้ามา เราก็ต่อไอ้ห้าโวลต์ตัวนี้เข้ากับรีเลย์ตัวนี้ได้เลยนะครับ ห้า โวลต์กับ ground ได้เลยเห็นไหมครับ ส่วน เซ็นเซอร์วัดความชื้นของเราครับ ในส่วนที่ปักลงดินตัวนี้นะครับก็ยังต่อเหมือนเดิมครับต่อเข้ากับกาวกับไฟ สามจุดสาม โวลต์เหมือนเดิมครับนอกนั้นต่อเหมือนเดิมหมดเลยนะครับ ทุกขาทุกขาต่อเช่นเดิมนะครับ แล้วก็ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือ solenoid valve ตัวนี้ครับ จากคลิปที่แล้วเราจะใช้ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เป็นแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ แต่ในคลิปนี้เราจะใช้เป็น สิบสอง โวลต์ไฟฟ้าแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ เพื่อให้ทำไมครับ เข้ากับระบบโซลาร์เซลล์ของเรานะครับอ่าเห็นไหมครับอ่าแค่นี้เองครับอ่าเราก็จะใช้ไฟศูนย์บาทแล้วนะครับ แต่นะครับทุกอย่างก็จะมีต้นทุนอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นต้นทุนที่ลงทุนไปนะครับเมื่อใช้ไปนานๆก็เป็นไงครับ ก็จะคุ้มทุนเองนะครับ เราก็จะต้องมีการลงทุนในระยะเริ่มต้นเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นก็นะครับใช้ไปให้คุ้มคุ้มทุนนะครับ มันก็จะมีนะครับ ส่วนที่เป็นผลรายรับเข้ามาเองอ่านะครับนะตรงนี้ก็เป็นวงจรคร่าวๆนะครับ ส่วนวงจรตัวนี้เดี๋ยวผมก็จะแนบไว้ตรงคอมเมนต์คอมเมนต์นะครับ สามารถไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับอ่าวงจรในการควบคุมก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับอ่าตรงนี้อ่าเพิ่มเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ เราอาจจะต่อเป็น circuit breaker เข้าไปสักหนึ่งตัวก็ได้นะครับ เป็นการตัดนะครับ ระหว่างวงจรควบคุมกับวงจรกำลังก็ได้นะครับนะแถวๆนี้นะครับนะโอเคนะครับนะตรงนี้เป็นวงจรในการควบคุมนะครับ แบบคร่าวๆนะครับ ที่เราไปใช้งานกันนะครับตอนนี้ในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับนะเดี๋ยวเราไปเข้าในส่วนของแอปพลิเคชันกันนิดนึงนะครับอ่าทีนี้แอปพลิเคชันเราก็ใช้ของเดิมจากที่เราเขียนครั้งที่แล้วนะครับอ่าในส่วนของการเขียนครั้งที่แล้วก็จะเป็นส่วนของการโชว์ที่ความชื้นใช่ไหมครับ ในหน้านี้นะครับเราจะเพิ่มนิดนึงนะครับ เพิ่มแค่นิดเดียวเองนะครับ เราจะเพิ่มในส่วนของการโชว์การทำงานของ solenoid valve ด้วยนะครับ โดยในที่นี้เราจะโชว์เป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ หลอด แอล อี ดี นะการเพิ่มทำยังไงครับ เราไปที่เครื่องหมายบวกตัวนี้นะครับนี่หมายบวกเหมือนเดิมครับ คลิกเลยนะครับอ่าแล้วก็ไปที่ Display ด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับ เราจะเขียนคำว่า แอล อี ดี เห็นไหมครับ ให้คลิกเลยเห็นไหมครับ นี่ แอล อี ดี ตรงนี้ครับ นี่ครับ Energy หนึ่งร้อย นะครับ คลิกเลยครับอ่าเราก็จะได้มานะครับ นี่ก็จะมาโชว์ที่หน้าจอของเรานะครับ ให้เราคลิกที่ แอล อี ดี ครับอ่าคลิกขึ้นมานะครับ การทำงานนะครับก็ให้เป็นสีเขียวนะครับ การการทำงานให้เป็นสีเขียวนะครับนะจากนั้นมาที่ pin นะครับ เราจะตั้งขานะครับ คลิกที่ pin เลยนะครับ ตั้งขาเป็นขา visual นะครับ visual นะครับเสมือนจริงนะครับเลื่อนขึ้นมานะครับ ขา วี ศูนย์ นี่เป็นขาที่เราใช้อยู่แล้วนะครับ ก็คือควบคุมรีเลย์นะครับ ควบคุมรีเลย์เราใช้แล้วนะครับ เราจะเป็นขา วี หนึ่ง ครับขา วี หนึ่ง นะครับ ขา วี หนึ่ง นะครับ อ่าขา วี หนึ่ง นะครับ อ่า วี หนึ่ง ให้คลิกโอเคเลยนะครับ คลิกโอเคเลยนะครับ อ่านะครับ ก็จะใช้ขา วี หนึ่ง ในการควบคุม นะครับ ในการส่งสัญญาณมาที่หลอด แอล อี ดี เพื่อแสดงผลนะครับ จากนั้น คลิกตรงนี้ครับ กลับไปนะครับ เราก็เขียน นะครับ แอล อี ดี แสดงผลเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ในแอปพลิเคชันเราเรียบร้อยแล้วนะครับ มีแค่นี้เอง ต่อมาในส่วนของคำสั่งครับ เราเขียนแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่มาในส่วนของคำสั่งครับคำสั่งมาที่หน้าของคำสั่งเลยนะครับ คำสั่ง ส่วนที่เพิ่มเข้าไปนะครับด้านบนเหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ โทเค็นเหมือนเดิมนะครับ เราต้องดูให้ดีนะครับ เราเขียนแอปตัวไหนเราต้องใช้โทเค็นของแอปพลิเคชันตัวนั้นนะครับ อ่า Wi-Fi นะครับ Password เหมือนเดิมครับ ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับ แอปที่แล้วอ่าเหมือนกับ อี พี ที่แล้วนะครับอ่าตรงนี้ก็อ่านค่า ครับจากขาอนาล็อกเดิมๆครับ เอ ศูนย์ นะครับ เหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับ อันนี้แปลงเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่าแล้วก็ นะครับ นะครับพิมพ์ค่าไปที่ Serial Monitor นะครับอ่าแล้วก็ตั้งค่านะครับ ความชื้นน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าสั่งให้ทำไมครับ อ่ารีเลย์ทำงานนะครับ ไปต่อให้ solenoid ทำงานนะครับอ่าในในส่วนตัวนี้ครับนี่เป็นส่วนที่เราจะเพิ่มเข้าไปนะครับ เพื่อทำไมครับอ่าเมื่อ solenoid ทำงานปุ๊บนะครับ ให้ส่งค่านะครับ ไปที่ วี หนึ่ง นะครับ วี หนึ่ง เมื่อกี้นี้ครับที่เรากำหนดใน แอปพลิเคชันนะครับ อ่าเป็น สองร้อยห้าสิบห้า สองร้อยห้าสิบห้า นี่คืออะไรเป็นความเข้มของสีครับ อ่า ไปสั่งให้เมื่อกี้เรากำหนดเป็นสีเขียวใช่ไหมครับ อ่าไปสั่งให้สีเขียวเนี่ยมาแสดงความเข้มที่ สองร้อยห้าสิบห้า ก็คือความเข้มสูงสุดนะครับ ก็เหมือนกับการ แสดงสีเขียว นะครับ ไปแสดงเป็นสีเขียวนั่นเองนะครับนะที่ จอหน้าแอปพลิเคชันของเรานะครับ เมื่อ solenoid ทำงานปุ๊บ ให้สีเขียวติดที่หน้าจอแอปพลิเคชันนั่นเองครับอ่าตรงนี้นะครับ ต่อมา เมื่อ เซ็นเซอร์ตรวจจับว่าความชื้นเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับอ่าไปสั่งให้ทำไมครับรีเลย์หยุดทำงาน แล้วก็ทำไมครับ ไปสั่งให้ทำไมครับ วี หนึ่ง อ่าก็คือหลอด แอล อี ดี ของเราเนี่ยเป็นศูนย์ก็คือไหมครับ สี เขียวเป็นไงครับ เป็นศูนย์ก็คือสีเขียวใช่ไหมครับ เป็นสี เป็นสีขาวนั่นเองก็คือไม่มีสีเขียวเกิดขึ้นนะครับ ก็เหมือนกับหลอด แอล อี ดี ดับนั่นเองครับอ่าเห็นไหมครับ ตรงสองส่วนนี้ก็คือเป็นคำสั่งที่เราเพิ่มเข้าไปแค่นั้นเองครับ เป็นการสั่งให้หลอด แอล อี ดี ที่หน้าจอแอปพลิเคชันของเราติดนะครับ อ่า เป็นไงครับ เป็นการเพิ่มคำสั่งสองบรรทัดแค่นั้นเองครับ เป็นการไปโชว์ที่ แอปพลิเคชันได้แล้วครับ อ่า เป็นไงครับ เป็นคำสั่งที่ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เพิ่มเข้าไปนิดเดียวนะครับ เราสามารถไปโชว์การทำงานของ solenoid valve ของเราได้แล้วที่หน้าแอปพลิเคชันนะครับ ไม่ได้เพิ่มมากมายเลยนะครับอ่าก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับอ่า หลังจากนี้นะครับอ่าส่วนคำสั่งตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนบไว้ด้านตรงคอมเมนต์นะครับ สามารถไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับอ่าหลังจากนี้เมื่อเราเขียนคำสั่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะไปทดลองกันนะครับ กับวงจรจริงๆครับว่ามันจะโชว์ได้จริงไหมหลักการทำงานนะครับ ไปโชว์การทำงานของ solenoid ได้จริงไหมครับ เดี๋ยวเราไปทดลองกันเลยนะครับ ครับต่อมาเป็นการทดสอบนะครับ ให้เราเปิดหน้าแอปพลิเคชันนะครับขึ้นมานะครับ แล้วก็ต่อวงจรให้เรียบร้อยนะครับอ่าแล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อยนะครับอ่า อ่าในการไปนำไปใช้งานจริงเนี่ยนะครับ เซ็นเซอร์ของเราเนี่ยให้ปักลงดินไว้นะครับอ่าแต่ตอนนี้เป็นการทดสอบวงจรนะครับอ่าเราก็อ่า อาจจะใช้ ผ้าหรือเป็นกระดาษทิชชู่นะครับ จุ่มน้ำนะครับ ให้เกิดความชื้นนะครับ เพื่อเราจะมาทดสอบนะครับ จากนั้นนะครับก็ทำไมครับมากด run เหมือนเดิมครับ ที่ปุ่มตัวนี้นะครับ กด run นะครับ เมื่อกด run เสร็จนะครับ เราก็ลองทดสอบกันนะครับนะครับ ตอนนี้เมื่อเรากด run เสร็จเราจะสังเกตว่าไหมครับ ความชื้นเราอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แสดงว่ามีความชื้นในดินต่ำนะครับ รีเลย์ของเรานะครับนี่นะครับรีเลย์ของเราตรงนี้ก็จะทำงานนะครับ ไปต่อให้ solenoid valve ทำไมครับ เปิดนะครับ น้ำก็จะทำการลด พืชของเรานั่นเองครับ พอลดพืชเสร็จนะครับ เห็นไหมครับ เราสังเกต แอล อี ดี ตรงนี้ไหมครับ แอล อี ดี ตรงนี้จะแสดงการทำงานของ solenoid valve นั่นเองอ่าเห็นไหมครับ เป็นสิ่งที่เราเขียนเพิ่มขึ้นมานะครับ อ่าแต่ถ้าทำไมครับ เมื่อความชื้น เพิ่มขึ้นนะครับอ่าถ้าเราลองเอากระดาษทิชชู่นะครับ ไปวางนะครับ ความชื้นเพิ่มขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ อ่าเพิ่มเพิ่มขึ้นเกิน เงื่อนไขที่เราเขียนไว้นะครับ ที่เงื่อนไขของเราตั้งไว้ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รีเลย์ก็จะหยุดทำงานเห็นไหมครับ ไฟที่รีเลย์ดับไปเลยเห็นไหมครับนะก็จะไปตัดการทำงานของ solenoid valve เห็นไหมครับ เช่นเดียวกันนะครับ หลอด แอล อี ดี ตรงนี้เป็นไงครับ ก็จะดับเห็นไหมครับ ก็แสดงสถานะการหยุดทำงานของ solenoid valve เป็นไงครับ เป็นสิ่งที่เราเพิ่มเข้าไปนะครับ เพื่อ ไปแสดงสถานะของการทำงานของ solenoid valve นะครับ ก็เป็นการแสดงเพิ่มเข้าไปให้นั้นนะครับเราก็จะได้ มีผลให้รู้ว่า solenoid valve เนี่ยมาทำงานจริงไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นการเขียนเพิ่มเข้าไปนะครับ ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมครับการทำงานของโปรแกรมที่เราเขียนเพิ่มเข้าไปก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ยังไงก็ลองไปเพิ่มเติมกันดูนะครับจะแสดง on off ก็ได้นะครับอาอาจจะมีอีกหลอดหนึ่งแสดงการหยุดการทำงานนะครับ ก็เพิ่มไปเขียนเพิ่มกันดูนะครับในคลิปนี้ก็มีหลักการทำงานอยู่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ไปพัฒนาต่อกันดูนะครับถ้าชอบใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็ไปแล้วก็ไปพบกันต่อในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ